มาปลูกผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วนี่มันกรอบอร่อยอร่อย แล้วแค่เอาไว้เด็ดแก้มส้มตำทีละ 4-5 ยอดก็อย่าไปคิดมาก ปลูกในกระถางไปเลย เสียบไปเลยเนี่ยค่ะผักบุ้งแก้ว มุดไว้ในโคลนนิดหน่อย เหมือนดำนานี่แหละ <laughs> ทำไว้กระถางเดียวพอกินอ่ะ เพราะว่าไว้แค่แก้มส้มตำเรามีที่เป็นแปลงใหญ่อยู่แล้ว อู้ นี่ให้สังเกตอะไรเนี่ยเห็นไหม นี่แมลงอะไรเอ่ย เอ้ย น่าขยงจังเลย ยี่ ตัวอะไรเนี่ย กินใบผักบุ้งเราแน่ กำลังตัวเล็กตัวน้อยเลยอ่ะ เอ้ย ขยงค่ะ ปลูกให้เสร็จ ปลูกให้เสร็จ เอ้ย ขนลุกเลย มุดสักหน่อย นี่ก็จะใส่น้ำให้เต็มก็ได้ ปลูกไว้ก่อนวันนี้ ผักบุ้งแก้ว ยอดเขา อร่อย มันกรอบหวาน ชอบความกรอบของมันนี่แหละ